ที่คลินิกทำฟันพัทยาซิตี้เดนทัลเซ็นเตอร์ถนนพัทยากลาง ตรงข้ามเซเว่นซอยพัทยากลาง 12 เยื้องๆกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพัทยา ฝั่งร้านอาหารเลือดหมูคุณศรีพัทยากลาง ทันตแพทย์จุลพัฒน์หงสีทอง และนางสาวรุ่งนภาวิชา ผู้จัดการคลินิกทำฟันพัทยาซิตี้เดนทัลเซ็นเตอร์ได้มีการจัดแคมเปญ Cleaning Sharing for Nepal ขูดหินปูนช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยทางคลินิกจะเป็นผู้ดำเนินหัก 50% จากราคาขูดหินปูนของคนไข้นำไปบริจาคโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากคนไข้ไม่สะดวกทำฟันเลย สามารถจองคิวล่วงหน้าไว้ได้ ด้วยการชำระเงินไว้ก่อนได้ เพื่อร่วมทำบุญให้กับชาวเนปาล สำหรับคลินิกทำฟันพัทยาซิตี้เดนทัลเซ็นเตอร์เป็นคลินิกทำฟันแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาที่ต้องการจะช่วยเหลือสังคม ก่อตั้งโดยทันตแพทย์จุลพัฒน์หงสีทอง หมอรักษารากฟัน ดีกรีจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มากด้วยประสบการณ์ทำฟันมานานหลายสิบปี คลินิกได้เปิดที่แรกชื่อ Dental Holiday ตรงไฟแดงถนนพัทยาสาย 2 วัดชัยมงคล เปิดมานานถึง 3 ปี ก่อนจะย้ายไปเปิดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชชั้น 3 เป็นเวลา 5 ปี ล่าสุดได้ย้ายลงมาเปิดที่ถนนพัทยากลางดังกล่าว โดยให้บริการตรวจรักษาช่องปากและฟันกับคนไข้ทุกเพศทุกวัย และเป็นที่ไว้วางใจของคนไข้ชาวต่างชาติ ที่มาใช้บริการตรวจรักษาฟัน ด้วยบริการและราคาที่เป็นกันเอง คลินิกเปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวัน หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 033 032 285 หรือ 081 870 4250 และทางแฟนเพจพัทยาซิตี้เดนทัลเซ็นเตอร์
นิดนึงนิดนึง จักรจี้จักรจี้นิดนึง เสร็จแล้ว
เขาไม่กลืนใช่ไหมหมอเขารู้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้กระจกนะคะ อันนี้กระจกว่าจะดูข้างในนะ กว้างๆโตนิดนึงนั่นแหละ เก่งมากยังไม่มีฟันผุเหมือนเดิม สวัสดีครับผมทันตแพทย์จุลพัฒน์ หงสีทองเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมพัทยาซิตี้ขณะนี้เรามีแคมเปญเพื่อ หารายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศเนปาลในชื่อ Cleaning is Caring โดยเราจะนำรายได้จากการรักษาคนไข้ในการขูดหินปูนทำความสะอาดฟันส่วนหนึ่งไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากความคิดที่ว่าการที่เราจะแค่ สวดภาวนาช่วยเหลือ prayers อย่างเดียวมันไม่พอ เราก็มี <coughs> ความตั้งใจที่จะช่วยเหลือ โดยการบริการ ให้การทำความสะอาดคนไข้ในเวลาเดียวกัน แคมเปญนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับ ส่วนคลินิกของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนพัทยากลาง อยู่ตรงข้ามกับซอย 12 เราก็มีเบอร์โทรศัพท์ ที่ท่านจะสามารถโทรเข้ามาติดต่อเพื่อนัดหมาย หรือเข้ามารับการรักษาได้ตลอดเวลา หมายเลขโทรศัพท์ของเราก็มีเบอร์ 033 032 285 และ 081 870 4250